ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขโชคดี เฮงๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันค่ะ แฟนของอลินดาก็พาเราไปเที่ยวกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขโชคดี เฮงๆปังๆนะคะ เพื่อนๆแต่สวยงามค่ะ ที่นี่ก็เป็นอุทยานที่มีชื่อว่า East Rock นะคะเพื่อนๆชมวิวชมธรรมชาตินะคะ ชมนกชมไม้นะคะ ที่นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆแต่สวยงามค่ะ ที่นี่ก็เป็นอุทยานที่มีชื่อว่า East Rock นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันค่ะ แฟนของอลินดาก็พาเราไปเที่ยวกันนะชมเพลินๆเลยนะคะ และก็มาถึงแล้วค่ะ ก็จะเพื่อนๆแต่สวยงามค่ะ ที่นี่ก็เป็นอุทยานที่มีชื่อว่า East Rock นะคะสดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แฟนของอลินดาเขาก็ชอบไปที่นี่ประจำเลยนะคะ เพราะว่านี้ก็เป็นทางเข้าอุทยานแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีต้นไม้เขียวขจีสองฝั่งข้างทางเลยนะคะ มองโซธรรมชาติสวยงามนะคะ เหมาะกับการไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แฟนของอลินดาเขาก็ชอบไปที่นี่ประจำเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆแต่สวยงามค่ะ ที่นี่ก็เป็นอุทยานที่มีชื่อว่า East Rock นะคะ เริ่มเห็นมีเป็นสนามหญ้าสีเขียวๆนะคะ มีคนที่มาปิกนิกนะคะ มาพักผ่อนนะคะ โดยเฉพาะวันนะคะเห็นแฟนไปอลินดาก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นที่ถูกใจของเพื่อนๆนะคะ ขอให้รับชมอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขโชคดี เฮงๆปังๆนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นเป็นรูปปั้นสูงๆเมื่อกี้นี้นะคะ อลินดาไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นที่ถูกใจของเพื่อนๆนะคะ ขอให้รับชมอย่างมีความสุขนะคะ ทางเข้าก็เป็นแบบนะคะ เห็นคุณแฟนเขาก็ ลินดาก็ชมเพลินๆเลยนะคะ และก็มาถึงแล้วค่ะ ก็จะแบบ ค่อนข้าง ไกลนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็สวยงามค่ะ ชมเพลินๆเลยนะคะ และก็มาถึงแล้วค่ะ ก็ใกล้ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ใกล้ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ นั่นเองนะคะ เขาก็จะบินสูงมากค่ะ บินเล่นลมไปเล่นลมมานะคะ เป็น ธรรมชาติที่มองเพลินๆสวย สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันค่ะ แฟนของอลินดาก็พาเราไปเที่ยวกันนะ นี่ก็เป็นทางเข้าอุทยานแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า มีต้นไม้เขียวขจีสองฝั่งข้างทางเลยนะคะ มองสวยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขโชคดี เฮงๆปังๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขโชคดี เฮงๆปังๆนะคะ ค่ะ เป็นอุทยานที่สวยที่สุดเลยนะคะ ที่อยู่ใกล้บ้านคุณแฟนค่ะ ก็จะเห็นตรงนี้ คิดว่าเป็นตระกูลเดียวกับอีเกิลนะคะ แต่ก็สวยงามค่ะ หรือว่าเขาเรียกกันว่านกเหยี่ยว คลิปนี้ลินดาก็ฝากไว้แค่ คลิปนี้ลินดาก็ฝากไว้แค่ค่ะเพื่อนๆ ชมวิวชมธรรมชาตินะคะ ชมนกชมไม้นะคะ ที่นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นทางเข้าอุทยานแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า มีต้นไม้เขียวขจีสองฝั่งข้างทางเลยนะคะ มอง เริ่มเห็นมีเป็นสนามหญ้าสีเขียวๆนะคะ มีคนที่มาปิกนิกนะคะ มาพักผ่อนนะคะ โดยเฉพาะวันชมเพลินๆเลยนะคะ และก็มาถึงแล้วค่ะ ก็จะสดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แฟนของอลินดาเขาก็ชอบไปที่นี่ประจำเลยนะคะ เพราะว่า นะคะเห็นคุณแฟนเขาก็ ลินดาก็งามมากค่ะ คุณแฟนเขาก็ชอบมากเลย บางครั้งก็ยัง หลายตัวเลยนะคะมาให้ชม บางครั้งก็มีตัวเดียวนะคะเพื่อนๆ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นเป็นรูปปั้น สูงๆเมื่อกี้นี้นะคะ อลินดาไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ เห็นแฟน อลินดาก็สดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แฟนของอลินดาเขาก็ชอบไปที่นี่ประจำเลยนะคะ เพราะว่า ก็ใกล้ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ แต่สวยงามค่ะ ที่นี่ก็เป็น อุทยานที่มีชื่อว่า East Rock นะคะนั่นเองนะคะ เขาก็จะบินสูงมากค่ะ บินเล่นลมไปเล่นลมมานะคะ เป็น ธรรมชาติที่มองเพลินๆสวยธรรมชาติสวยงามนะคะ เหมาะกับการไปนั่ง พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เริ่มเห็นมีเป็นสนามหญ้าสีเขียวๆนะคะ มีคนที่มาปิกนิกนะคะ มาพักผ่อน นะคะ โดยเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นเป็นรูปปั้น สูงๆเมื่อกี้นี้นะคะ อลินดาไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ คลิปนี้อลินดาก็ฝากไว้เพียงแบบ ค่อนข้าง ไกลนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็สวยงามค่ะ ทางเข้าก็เป็นแบบเพื่อนๆ ชมวิวชมธรรมชาตินะคะ ชมนกชมไม้นะคะ ที่นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ ทางเข้าก็เป็นแบบ ค่อนข้าง ไกลนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็สวยงามค่ะ เพื่อนๆ แต่สวยงามค่ะ ที่นี่ก็เป็น อุทยานที่มีชื่อว่า East Rock นะคะ คลิปนี้อลินดาก็ฝากไว้เพียง คิดว่าเป็นตระกูลเดียวกับอีเกิลนะคะ แต่ก็สวยงามค่ะ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่านกเหยี่ยว นะคะเห็นแฟน อลินดาก็ เริ่มเห็นมีเป็นสนามหญ้าสีเขียวๆนะคะ มีคนที่มาปิกนิกนะคะ มาพักผ่อนนะคะ โดยเฉพาะวันเริ่มเห็นมีเป็นสนามหญ้าสีเขียวๆนะคะ มีคนที่มาปิกนิกนะคะ มาพักผ่อนนะคะ โดยเฉพาะวันชมเพลินๆเลยนะคะ และก็มาถึงแล้วค่ะ ก็จะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นที่ถูกใจของเพื่อนๆนะคะ ขอให้รับชมอย่างมีความสุขค่ะ ธรรมชาติสวยงามนะคะ เหมาะกับการไปนั่ง พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็ใกล้ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ งามมากๆค่ะคุณแฟนเขาก็ชอบมา บางครั้งก็มีหลายตัวเลยนะคะมาให้ชม บางครั้งก็มีตัวเดียวนะคะเพื่อนๆ